ท่ามกลางบรรยากาศของร้านกาแฟเล็กๆ ชายหนุ่มในชุดสูทสีเข้มที่ดูดีและสง่างาม เข้ามานั่งที่โต๊ะมุมของร้านเพื่อรอประชุมธุรกิจที่เลื่อนออกไป ครู่หนึ่ง เขาเหลือบไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง เธอสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบๆ กับกางเกงยีนธรรมดากำลังนั่งอ่านหนังสือเงียบๆมุมหนึ่งอีกฝั่งของร้าน ใบหน้าของเธอเปี่ยมไปด้วยความสงบและความเรียบง่าย จนดึงดูดความสนใจของเขาโดยไม่รู้ตัว ชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้โต๊ะของหญิงสาว และเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าคุณนั่งคนเดียวหรือเปล่า หญิงสาวเงยหน้าขึ้นจากหนังสือ มองชายหนุ่มด้วยตาที่แปลกใจ แต่ก็ยังยิ้มให้ด้วยความสุภาพ ค่ะ ฉันนั่งคนเดียว คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ ชายหนุ่มยิ้มและยกแก้วกาแฟในมือขึ้นเล็กน้อย ผมเห็นว่าในร้านนี้เต็มหมดแล้ว ไม่รังเกียจใช่ไหมครับ ถ้าผมจะขอนั่งตรงนี้ หญิงสาวพยักหน้าและเลื่อนเก้าอี้ข้างๆเล็กน้อยเพื่อเป็นการตอบรับ ได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรเลย นั่งตามสบายค่ะ ชายหนุ่มนั่งลงและเริ่มสนทนากับเธอ ทั้งสองพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน โดยไม่รู้สึกถึงเวลา บทสนทนาไหลลื่นและไม่ถูกขัดจังหวะใดๆ พวกเขาเล่าเรื่องราวชีวิตของกันและกัน ในแบบที่ต่างฝ่ายต่างเปิดใจโดยไม่ตั้งกำแพงใดๆ คุณชอบอ่านหนังสือเหรอครับ เขาถามขณะมองหนังสือในมือเธอ หญิงสาวพยักหน้าและตอบด้วยความอ่อนโยน ค่ะ ฉันชอบอ่านหนังสือ มันทำให้ฉันได้หลบหลีกไปยังโลกที่ต่างออกไป ชายหนุ่มยิ้มและบอกว่าเขาเองก็ชอบอ่านหนังสือ แต่ไม่ค่อยมีเวลามากนัก เพราะติดงานต่างๆอยู่เสมอ หญิงสาวฟังด้วยความสนใจและพูดขึ้นว่า ชีวิตการทำงานก็คงต้องวุ่นวายอยู่ตลอดนะคะ แต่ก็มีความท้าทายไปอีกแบบ การสนทนาของทั้งสองเป็นไปอย่างเรียบง่ายและเป็นไปอย่างธรรมชาติ ชายหนุ่มรู้สึกถึงความสบายใจและอิสระที่ได้อยู่ใกล้หญิงสาวผู้นี้ เขาไม่ต้องสร้างภาพหรือสร้างตัวตนใดๆ นอกเหนือจากเขาเอง ขณะที่เธอเองก็รู้สึกว่าเขาไม่เหมือนใครในแบบที่เธอเคยเจอมา หลังจากที่กาแฟแก้วสุดท้ายหมดลง ชายหนุ่มตัดสินใจที่จะขอเบอร์โทรศัพท์ของหญิงสาว คุณครับ ผมไม่อยากปล่อยให้วันนี้จบลงแค่การพบกันครั้งเดียว ถ้าไม่รังเกียจเราพบกันอีกได้ไหมครับ หญิงสาวนิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะยิ้มให้เขา ได้ค่ะ ฉันเองก็รู้สึกว่าเราได้พูดคุยกันและเข้ากันดีนะคะ ไว้ค่อยเจอกันอีกค่ะ ทั้งสองแลกเบอร์โทรศัพท์กันโดยมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้า พวกเขาจากลากันด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและความหวัง ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันไม่นาน แต่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าได้เจอคนที่เติมเต็มกันและกันได้อย่างไม่รู้ตัว หลังจากแต่งงานกันอย่างเรียบง่าย สุชาดาได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหญ่ของชานนท์ที่สิ่งแวดล้อมเต็มไปด้วยบรรยากาศหรูหราและเต็มไปด้วยข้าวของที่มีค่า เธอรู้สึกว่าเธอตื่นเต้นและเกรงเล็กน้อย แต่ก็พร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับครอบครัวของชานนท์ซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีความเข้มงวดเรื่องฐานะและเกียรติยศ เช้าวันหนึ่งหลังจากที่ย้ายเข้ามา สุชาดากำลังช่วยพี่เลี้ยงในครัว ช่วยจัดเตรียมอาหารตามวิสัยทัศน์ของคนถ่อมตัวและใฝ่รู้ แต่แม่ของชานนท์เดินเข้ามาในครัวและสังเกตเห็นภาพนี้ เธอขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจ สะใภ้คนนี้จะมาทำตัวเป็นแม่ครัวเหรอ แม่ชานนท์พูดขึ้นด้วยเสียงเรียบแต่แฝงไปด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ สุชาดาหันมาและยิ้มอย่างอ่อนน้อม คุณแม่คะ ฉันอยากช่วยงานในบ้านเพื่อจะได้เรียนรู้และทำอะไรเป็นบ้างค่ะ แม่ของชานนท์มองเธอด้วยสายตาที่ตำหนิ อย่าลืมนะว่านี่คือเป็นบ้านของตระกูลชลธาร ควรรู้จักกิริยามารยาทและวางตัวให้เหมาะสม อย่าให้คนอื่นมองว่าตระกูลนี้มีสะใภ้ที่ต่ำกว่ามาตรฐาน สุชาดาก้มหน้ารับคำเบาๆ ฉันจะระวังตัวให้มากขึ้นค่ะ เธอพยายามทำตามคำแนะนำและเก็บอยู่ในห้องอย่างเงียบๆ แต่ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะทำอะไรเธอก็ไม่เป็นที่พอใจของแม่ชานนท์เสมอมา วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังจัดดอกไม้ในห้องรับแขก แม่ชานนท์เดินเข้ามาพร้อมกับบ่นพึมพำให้ได้ยิน ดอกไม้พวกนี้เธอเอามาจัดซะเลอะเทอะ รู้ไหมว่าฉันต้องจ้างคนมาจัดเป็นพิเศษ สุชาดายิ้มและตอบอย่างสุภาพ ดิฉันขอโทษค่ะ ดิฉันแค่อยากช่วยเพิ่มความสดชื่นให้บ้าน แม่ของชานนท์ถอนหายใจยาว ถ้าอยากช่วยจริงๆ ควรทำให้ถูกวิธีหน่อย การแต่งบ้านแบบนี้มันไม่เหมาะสมกับฐานะที่นี่ ในช่วงเวลาเหล่านี้ชานนท์รู้สึกสงสารสุชาดา เขาเองก็รู้สึกถึงการต่อต้านจากแม่ แต่พยายามอยู่เคียงข้างและปลอบใจเธอ เขานั่งลงข้างๆเธอในเย็นวันหนึ่งและจับมือเธอเบาๆ สุชาดาไม่ต้องกังวลนะ ผมรู้ว่ามันไม่ง่าย แต่ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ สุชาดายิ้มฝืนๆ ฉันเข้าใจค่ะ ฉันแค่หวังว่าแม่ของคุณจะเปิดใจยอมรับฉันบ้าง ชานนท์ยิ้มปลอบใจ ผมเชื่อว่าคุณมีหัวใจที่งดงาม และผมหวังว่าสักวันแม่ผมจะมองเห็นสิ่งนั้น ในขณะที่ชานนท์พยายามปกป้องสุชาดา แม่ของเขายังคงมองหาโอกาสขับไล่เธอออกจากชีวิตของลูกชาย โดยการแอบนัดหมายผู้หญิงที่เธอมองว่าเหมาะสมและมีฐานะ วันหนึ่ง สุชาดาได้พบกับหญิงสาวคนนั้นในงานเลี้ยงของครอบครัว หญิงสาวแต่งกายหรูหราและมีมารยาทสง่างาม แม่ของชานนท์แนะนำเธอให้รู้จักเขาในงานอย่างภาคภูมิใจและเอ่ยเสียงดังพอที่สุชาดาจะได้ยิน นี่คือหนูพิชชา ลูกสาวนักธุรกิจใหญ่ เป็นเด็กดีเรียบร้อยและสมบูรณ์แบบในทุกด้าน ฉันหวังว่าใครบางคนจะรู้จักวางตัวให้เหมาะสมหน่อย สุชาดาได้แต่ยิ้มและเก็บความรู้สึกเสียใจไว้ในใจ เธอรู้สึกว่าความพยายามของเธอไม่เคยเพียงพอ ไม่ว่าเธอจะทำดีแค่ไหน ในสายตาของแม่ชานนท์เธอยังคงเป็นคนที่ไม่คู่ควร หลังจบงานชานนท์เห็นสีหน้าของสุชาดา เขาจับมือเธอแน่นและพยายามปลอบใจ สุชาดา ผมขอโทษนะ ผมไม่เคยคิดว่าจะเปรียบเทียบใครกับคุณ สุชาดาส่ายหน้าและตอบอย่างใจเย็น ฉันเข้าใจค่ะคุณชานนท์ ฉันแค่หวังว่าสักวันคุณแม่จะยอมรับฐานะที่ฉันเป็น ไม่ใช่เพราะว่าใครถูกใครผิด ชานนท์กอดเธอไว้เบาๆ พร้อมกระซิบว่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอสุชาดาไม่ว่าจะยากแค่ไหน ตั้งแต่วันที่สุชาดาย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหญ่ แม่ของชานนท์ก็เริ่มแสดงท่าทีที่ชัดเจนมากขึ้นถึงความไม่พอใจ โดยพยายามแทรกแซงความสัมพันธ์ของทั้งสองอยู่เสมอ และยังคงหาทางให้ชานนท์สนใจหนูพิซซ่า หญิงสาวที่เธอเห็นว่าเหมาะสมกับครอบครัวมากกว่า วันหนึ่ง ระหว่างมื้ออาหารค่ำที่ครอบครัวนั่งล้อมวงกัน แม่ของชานนท์พูดขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ชานนท์ แม่ได้เจอหนูพิซซ่าที่งานสมาคมเมื่อวานนี้ เธอเป็นหญิงที่มีอนาคตไกลและมีความรู้ความสามารถ แม่ว่าเธอน่าจะเป็นเพื่อนที่ดีให้ลูกได้นะ ชานนท์ถอนหายใจเบาๆ พลางมองสุชาดาที่นั่งนิ่งเงียบ แม่ครับ ผมมีสุชาดาแล้ว ผมไม่คิดว่าจะมีใครมาแทนที่เธอได้ แม่ของชานนท์แกล้งยิ้มและพูดต่อ แม่ก็แค่พูดถึงในแง่ของการทำงาน การมีคนรู้จักที่มีอิทธิพลมันสำคัญมากกับธุรกิจของเรานะลูก หนูพิซซ่าก็เป็นลูกสาวเจ้าของบริษัทใหญ่ ถ้าลูกมีโอกาสได้พูดคุยกันอาจจะเป็นประโยชน์กับลูกก็ได้นะ สุชาดานั่งฟังด้วยสีหน้าเศร้า แต่ก็พยายามเก็บอาการไว้ เธอพยายามเข้าใจว่าความปรารถนาดีของแม่ชานนท์อาจมาจากความหวังดี แต่ก็ไม่สามารถห้ามความรู้สึกอึดอัดและความเจ็บปวดในใจได้ หลังมื้ออาหารจบลง ชานนท์และสุชาดาเดินกลับไปที่ห้องของพวกเขา เขามองหน้าสุชาดาด้วยความเป็นห่วง คุณโอเคไหมสุชาดา สุชาดาฝืนยิ้มและพยักหน้า ฉันเข้าใจค่ะ คุณชานนท์ คุณแม่ของคุณเป็นห่วงอนาคตของเรา ชานนท์ถอนหายใจและพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมอยากให้คุณรู้ว่าไม่ว่าใครจะพูดอะไร ผมเลือกคุณแล้ว ผมแต่งงานกับคุณเพราะผมรักคุณ สุชาดาได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ฉันขอบคุณคุณมากนะคะที่คอยอยู่ข้างฉัน แต่บางครั้งฉันก็รู้สึกว่าฉันทำให้คุณแม่ผิดหวัง ฉันอยากให้ท่านยอมรับฉันในฐานะลูกสะใภ้ของท่านจริงๆ ชานนท์จับมือสุชาดาแน่นขึ้นและบอกด้วยน้ำเสียงจริงจัง ไม่ต้องกังวลไปนะสุชาดา ผมจะทำให้แม่เข้าใจว่าคุณคือคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผม คุณเป็นคนโชคดีและเข้มแข็ง และผมภาคภูมิใจที่มีคุณอยู่เคียงข้าง ในขณะที่ชานนท์พยายามปลอบใจสุชาดา ความตึงเครียดระหว่างเธอกับแม่ของเขาก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และแม่ของชานนท์ก็เริ่มวางแผนเพิ่มเติมเพื่อกดดันทั้งสอง ด้วยการเชิญหนูพิชชามาที่บ้านบ่อยครั้ง หวังให้สุชาดารู้สึกว่าเธอไม่คู่ควรและต้องการจะจากไปเอง สุชาดาพยายามอดทนและเผชิญหน้ากับแรงกดดันนี้อย่างเงียบๆ แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าภายใต้รอยยิ้มที่เธอพยายามรักษาไว้ ความเจ็บปวดและความไม่มั่นคงค่อยๆกัดกร่อนหัวใจของเธอ ในคืนที่สุชาดากำลังนั่งอ่านหนังสือในห้องรับแขก แม่ของชานนท์เดินเข้ามาหาเธอ พร้อมกับน้ำส้มเย็นๆแก้วหนึ่งในมือ สุชาดา พักบ้างสิลูก ดื่มน้ำส้มซะหน่อย จะได้สดชื่น แม่ของชานนท์ยิ้มพลางยื่นแก้วน้ำส้มให้ สุชาดายิ้มอย่างซาบซึ้งใจ รับแก้วน้ำส้มมาดื่มโดยไม่สงสัย ขอบคุณนะคะแม่ ฉันแค่คิดว่าฉันอยากทำอะไรให้ครอบครัวนี้อบอุ่นขึ้นค่ะ แม่ของชานนท์มองเธอด้วยสายตาที่ซ่อนความเจ้าเล่ห์ อืม ก็ดีนะลูกคิดแบบนั้น แม่หวังว่าจะเป็นไปได้ แต่บางครั้งอะไรบางอย่างก็ยากจะเปลี่ยน หลังจากดื่มน้ำส้มได้สักพัก สุชาดาก็รู้สึกมึนหัวเล็กน้อย เธอขอตัวขึ้นไปพักที่ห้องโดยไม่สังเกตถึงความผิดปกติ แม่ของชานนท์ส่งข้อความหาชายแปลกหน้าที่เธอจ้างมา แล้วจัดฉากให้เขามาที่บ้านในเวลาเที่ยงคืน ชายแปลกหน้าคนนั้นเข้ามาในห้องของสุชาดา ซึ่งกำลังนอนหลับลึกอยู่บนเตียง เขาแกล้งทำท่าทางเหมือนใกล้ชิดกับเธอ แล้วถ่ายรูปในมุมที่ดูน่าสงสัย ก่อนจะส่งรูปนั้นไปให้แม่ของชานนท์ เช้าวันรุ่งขึ้นแม่ของชานนท์ส่งรูปเหล่านั้นไปให้ชานนท์ซึ่งกำลังอยู่ในงานสัมมนาที่ต่างจังหวัด พร้อมกับข้อความสั้นๆว่า ลูกควรดูภาพนี้และคิดให้ดีๆ ว่าใครคือคนที่เหมาะสม เมื่อชานนท์เห็นรูปภาพ เขารู้สึกตกใจและเจ็บปวด รู้สึกผิดหวังในตัวสุชาดาอย่างรุนแรง เขานั่งนิ่งไปพักใหญ่ ไม่สามารถเชื่อสายตาของตัวเองได้ เขากดโทรศัพท์หาสุชาดาทันที แต่ไม่มีใครรับสาย ความโกรธและความผิดหวังพุ่งขึ้นในใจเขา เมื่อเขากลับมาถึงบ้านในวันถัดมา เขาพบสุชาดารอรับเขาอยู่ที่ประตูด้วยรอยยิ้มที่สดใส แต่ชานนท์กลับมองเธอด้วยสายตาเย็นชา ชานนท์เกิดอะไรขึ้นล่ะคะ สุชาดาถามด้วยความกังวลเมื่อสังเกตเห็นสีหน้าของเขาเปลี่ยนไป ชานนท์มองเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด สุชาดา ผมคิดว่าเราควรจะพูดกันตรงๆตอนนี้ ผมรู้เรื่องของคุณกับชายคนนั้นแล้ว สุชาดารู้สึกสับสน ชายคนไหนคะ ฉันไม่เข้าใจ เขาหยิบรูปภาพที่แม่ของเขาส่งมาให้ และโยนมันไปที่โต๊ะอย่างรุนแรง นี่ไงล่ะ รูปที่คุณอยู่กับชายคนนั้น คุณกล้าทำแบบนี้กับผมได้ยังไงสุชาดา สุชาดามองภาพด้วยความตกใจและสับสน น้ำตาเริ่มไหลออกมาอย่างช้าๆ ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยค่ะ ชนนท์ฉันไม่รู้เรื่องนี้จริงๆ ชานนท์เมินหน้าไปและถอนหายใจ ผมอยากเชื่อคุณนะ แต่หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ ผมคงยอมรับไม่ได้ สุชาดายืนนิ่ง น้ำตายังคงไหลอาบแก้มอย่างเงียบๆ ในใจเธอเจ็บปวดอย่างที่สุด ไม่คิดว่าเขาจะเชื่อในสิ่งที่เห็นมากกว่าความจริงในใจที่เธอเคยมอบให้ ถ้าคุณไม่เชื่อใจฉัน เราคงไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้วค่ะ สุชาดาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ และเดินออกจากห้องปล่อยให้ชานนท์ยืนอยู่เพียงลำพังในห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบ วันถัดมาชานนท์นั่งอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่น ความรู้สึกสับสนและเจ็บปวดถาโถมเข้ามา เขามองไปรอบๆบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของสุชาดา ตอนนี้กลับกลายเป็นความเงียบเหงา เขายังจำได้ดีเมื่อถึงช่วงเวลาที่เขาสองคนใช้ร่วมกัน แต่ภาพถ่ายที่แม่ส่งมาและคำพูดต่างๆ กลับตอกย้ำให้เขาเชื่อในสิ่งที่เห็น ในตอนสายสุชาดาเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นพร้อมกระเป๋าเสื้อผ้าใบเล็กๆในมือ ใบหน้าของเธอดูอ่อนโยนและเศร้าสร้อย เธอเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าชานนท์ ฉันคิดว่าเราอาจจะต้องห่างกันสักพักนะคะคุณชานนท์ สุชาดาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา น้ำตาคลอในดวงตา แต่พยายามเก็บความเข้มแข็งเอาไว้ ชานนท์เงยหน้าขึ้นมองเธอ สีหน้าของเขาเย็นชา แต่แฝงไปด้วยความเจ็บปวด คุณไม่คิดจะอธิบายอะไรเลยเหรอสุชาดา คุณจะปล่อยให้ผมเข้าใจแบบนี้จริงๆใช่ไหม เธอมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรไปตอนนี้ มันคงไม่มีความหมายสำหรับคุณแล้ว ฉันไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น หรือทำไมคุณคิดว่าฉันทำแบบนั้น แต่ถ้าความไว้ใจที่คุณมีให้ฉันมันพังทลายไป แล้วฉันคงไม่สามารถเปลี่ยนใจคุณได้ ชานนท์นิ่งไปกับคำพูดของเธอ เขามองเธอที่พยายามซ่อนความเจ็บปวดเอาไว้ ทั้งที่ในใจของเขาก็ยังมีความรักอยู่เต็มหัวใจ แต่ความผิดหวังก็ทำให้เขาไม่สามารถตัดสินใจได้ถูกต้อง คุณเลือกที่จะไปแล้วใช่ไหม ชานนท์ถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา สุชาดาพยักหน้าและกล่าวว่า ค่ะ ฉันเลือกที่จะไป เพื่อให้คุณได้มีความสงบสุข และไม่ต้องคอยระแวงในสิ่งที่คุณคิดว่าฉันทำ เธอยื่นมือออกไปจับแขนเขาเป็นครั้งสุดท้าย น้ำตาของเธอไหลออกมาอย่างช้าๆ ฉันขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ คุณชานนท์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะเก็บความทรงจำดีๆของเราไว้เสมอ ชานนท์เพียงแค่พยักหน้าช้าๆ เขารู้สึกเหมือนหัวใจของเขากำลังถูกฉีกขาด เขาอยากจะพูดบางอย่าง อยากจะให้เธออยู่ต่อ แต่ความโกรธและความผิดหวังยังคงครอบงำเขา สุชาดายิ้มบางๆ และปล่อยมือจากเขา เธอหันหลังและเดินออกไปจากบ้านโดยไม่หันกลับมา ชานนท์มองตามแผ่นหลังของเธอที่ค่อยๆหายลับไป เขาอยากจะเรียกเธอกลับมา แต่เสียงของเขาไม่สามารถเปล่งออกมาได้ เมื่อเธอจากไปแล้ว บ้านก็เหลือเพียงความเงียบสงัด ชานนท์นั่งอยู่คนเดียว ความทรงจำที่ทั้งสองเคยมีร่วมกันผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เขาเริ่มสงสัยและตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขาตัดสินใจถูกหรือไม่ แต่ความเชื่อใจในภาพถ่ายนั้นทำให้เขาเลือกที่จะปล่อยเธอไป เขานั่งนิ่งอยู่ในความมืด มองไปรอบๆบ้านที่เคยมีเธออยู่ด้วยกัน ความเจ็บปวดในหัวใจเขาเริ่มเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่คิดถึงเธอ หลายเดือนผ่านไปหลังจากการจากลาของสุชาดา ชานนท์พยายามทำให้ตัวเองจมอยู่กับงาน เขาทำงานจนดึกทุกวัน หวังว่าความเหนื่อยล้าจะช่วยเบี่ยงเบนความคิดถึงที่มีต่อสุชาดาได้ ทว่าทุกครั้งที่กลับมาถึงบ้าน ภาพของเธอยังคงตามหลอกหลอนในทุกมุมของบ้าน ความเงียบงันทำให้เขารู้สึกถึงความว่างเปล่าที่เธอทิ้งไว้ วันหนึ่ง ขณะนั่งดื่มกาแฟที่ออฟฟิศ เพื่อนร่วมงานคนสนิททักเขาเบาๆ ชานนท์ นายดูเหนื่อยมากเลยนะ พักบ้างเถอะ นายดูเหมือนคนที่กำลังแบกอะไรหนักๆอยู่เลย ชานนท์ถอนหายใจหนัก ฉันแค่ยุ่งๆนะ ไม่มีอะไรหรอก เพื่อนมองเขาด้วยสายตาห่วงใย บางครั้งการจมอยู่กับงานช่วยอะไรไม่ได้นะ ฉันว่านายไม่ได้ปล่อยวางและเปิดใจบ้าง มันอาจจะช่วยให้นายสบายใจขึ้น ชานนท์นิ่งไปกับคำพูดของเพื่อน เขารู้ดีว่าความเจ็บปวดที่ติดค้างอยู่ในใจเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถลืมได้ง่ายๆ แต่ในใจลึกๆ เขายังรู้สึกผิดที่ปล่อยให้ความโกรธทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาด ทางด้านสุชาดา เธอได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองอื่น เธอทำงานอย่างหนักและทุ่มเทให้กับธุรกิจของเธอ จนกลายเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จ ความเข้มแข็งและความมุ่งมั่นของเธอทำให้บริษัทเล็กๆที่เธอเริ่มต้น กลายเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือในวงการ เช้าวันหนึ่ง หลังจากเสร็จสิ้นการประชุม สุชาดานั่งอยู่ในห้องทำงาน พลางมองไปที่รูปของลูกชายตัวน้อยๆที่วางอยู่บนโต๊ะ เขาคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เธออดทนและสู้มาโดยตลอด เสียงเคาะประตูดังขึ้น ก่อนที่เลขาของเธอจะเปิดประตูเข้ามา คุณสุชาดาคะ มีคนสนใจจะติดต่อขอร่วมทุนกับบริษัทของเรา ซึ่งน่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราค่ะ เลขากล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น สุชาดายิ้มบางๆ และพยักหน้า ดีเลยค่ะ ขอบคุณนะคะคุณเลขา ฉันพร้อมจะเจอเขาเมื่อไหร่ก็ได้ เลขายิ้มตอบและปิดประตูออกไป สุชาดารู้สึกถึงความภาคภูมิใจในตนเอง เธอไม่เคยคาดคิดว่าชีวิตของเธอจะมาถึงจุดนี้ จากผู้หญิงที่เคยพึ่งพาคนอื่น ตอนนี้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกชาย ในค่ำคืนนั้น เธอนั่งอ่านนิทานให้ลูกชายฟัง ลูกชายของเธอยิ้มสดใส และถามด้วยความไร้เดียงสา แม่ครับ พ่อของผมเป็นใครเหรอครับ สุชาดานิ่งไปชั่วครู่ ใจของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่แฝงอยู่ในอดีต แต่เธอพยายามยิ้มและตอบอย่างอ่อนโยน พ่อของลูกเป็นคนดีมากนะจ๊ะ เขาทำงานเก่งและเข้มแข็งเหมือนลูกเลย แม่อยากให้ลูกโตขึ้นมาเป็นคนที่เข้มแข็งเหมือนพ่อของลูก ลูกชายยิ้มและกอดเธอแน่น ผมจะเข้มแข็งเหมือนแม่ด้วยครับ สุชาดายิ้มทั้งน้ำตาและสัญญากับตัวเองว่า ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไร เธอจะทำให้ลูกชายมีชีวิตที่มีความสุขและมั่นคง ความเจ็บปวดในอดีตยังคงติดอยู่ในใจเธอ แต่เธอเลือกที่จะมองไปข้างหน้า พร้อมสร้างอนาคตที่ดีกับลูกชาย ในงานเลี้ยงประจำปีของบริษัทใหญ่ที่หรูหรา บรรยากาศที่เต็มไปด้วยแสงสี เสียงหัวเราะ และผู้คนที่มารวมตัวกันในชุดหรูหรา ชานนท์ยืนอยู่มุมหนึ่งของงาน จิบไวน์พลางมองไปรอบๆงานด้วยท่าทางที่สงบ ก่อนที่สายตาของเขาจะสะดุดกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาในงาน สุชาดาในชุดเดรสยาวเรียบหรูและสง่างาม มีความมั่นใจในทุกย่างก้าว ความอ่อนโยนและความเรียบง่ายที่เขาเคยรู้จักในตัวเธอยังคงอยู่ แต่ตอนนี้มีความมั่นใจและสง่าผ่าเผยเพิ่มเข้ามา ชานนท์มองเธอด้วยความแปลกใจและรู้สึกยินดีผสมกับความผิดหวัง เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างในอดีตหวนกลับมา สุชาดาสังเกตเห็นเขาเช่นกัน เธอยิ้มเล็กน้อยและเดินเข้ามาหา ยืนอยู่ตรงหน้าเขาอย่างไม่รีรอ ชานนท์รู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เขาเผยยิ้มออกมาแล้วเอ่ยเบาๆ สวัสดีสุชาดา ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ สุชาดาพยักหน้าและยิ้มบางๆตอบ ใช่ค่ะ นานมากจริงๆ คุณสบายดีนะคะ เขาลังเลเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับ ก็สบายดีตามแบบของตัวเองนะครับ แล้วเขามองเธอด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยคำถาม คุณเองดูเปลี่ยนไปมากนะครับ ทั้งสง่างามและมั่นใจ ผมแทบจะจำคุณไม่ได้เลย สุชาดาหัวเราะเบาๆ เวลาเปลี่ยนคุณก็ต้องเปลี่ยนตามสิคะ ดิฉันต้องเข้มแข็งขึ้นเพื่อรับมือกับชีวิตในแบบของฉันเอง ชานนท์รู้สึกเหมือนถูกแทงในใจ ความรู้สึกผิดที่เขาปล่อยเธอไปโดยไม่ไตร่ตรองหนักหนาพอ ทำให้เขาพูดออกไปเบาๆ ผมเสียใจนะ สุชาดา ที่ครั้งนั้นผมตัดสินใจผิดพลาดไป สุชาดานิ่งไปสักครู่ก่อนที่จะตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน มันผ่านมานานแล้วค่ะคุณชานนท์ ทุกอย่างมันคือบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้ ฉันไม่โกรธคุณและไม่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะมันทำให้ฉันกลายเป็นคนที่ฉันเป็นในทุกวันนี้ เขารู้สึกสะเทือนใจในความเข้มแข็งของเธอ และไม่สามารถซ่อนความคิดถึงที่ยังคงอยู่ในใจได้ ผมแค่ไม่คิดเลยว่าผมจะได้เจอคุณในแบบนี้ คุณกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ผมรู้สึกภาคภูมิใจในตัวคุณนะสุชาดา สุชาดามองเขาด้วยสายตาที่เยือกเย็นแต่แฝงความอบอุ่น ขอบคุณค่ะ ฉันทำทุกอย่างเพื่อคนสำคัญในชีวิตฉัน ชานนท์รู้สึกถึงความหมายที่เธอซ่อนอยู่ เขารู้สึกสะเทือนใจอย่างลึกซึ้ง แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยคำใดออกมา เธอก็กล่าวขึ้นก่อน ขอโทษนะคะ ดิฉันต้องไปทักทายคนอื่นๆต่อ สุชาดายิ้มให้เขาอีกครั้งก่อนจะหันหลังเดินจากไป ชานนท์มองตามเธอไปด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคิดถึงและความเสียใจ ทุกย่างก้าวของเธอทำให้เขารู้ว่าเขาปล่อยคนที่สำคัญที่สุดไปแล้ว และเธอไม่ได้หันกลับมามองเขาอีก หลังจากงานเลี้ยงใหญ่ ชานนท์กลับมาที่บ้านพร้อมความคิดมากมายวนเวียนในหัว เขารู้สึกถึงความผิดพลาดในอดีต ที่เขาปล่อยให้ความเชื่อใจในภาพถ่ายลวงตานำพาเขาไปสู่การตัดสินใจผิดๆจนต้องเสียสุชาดาไป ความรู้สึกผิดทำให้เขาตัดสินใจค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวเธอเพื่อทำความเข้าใจกับชีวิตใหม่ของเธอ ไม่นานชานนท์พบว่าบริษัทอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจจิวเวลรี่ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในวงการนั่นเองเป็นของสุชาดา เขารู้สึกภาคภูมิใจที่เธอสามารถก้าวขึ้นมาได้อย่างสง่างามแม้จะต้องเริ่มต้นใหม่เพียงลำพัง แต่สิ่งที่ทำให้เขาตกใจและรู้สึกผิดจนแทบขาดใจคือ การได้รู้ว่าสุชาดามีลูกชายหนึ่งคน และที่สำคัญเด็กคนนั้นเป็นลูกของเขาเอง ในวันที่ชานนท์ตัดสินใจหาทางพบสุชาดา เขานัดเจอกับเธอที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง สุชาดายอมรับนัดนั้นด้วยความสุภาพ แม้ในใจจะรู้สึกไม่แน่ใจว่าเขาต้องการอะไร เมื่อทั้งสองนั่งลงที่โต๊ะ ชานนท์มองสุชาดาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและเสียใจ สุชาดา ผมรู้ทุกอย่างแล้ว ผมรู้ว่าคุณต้องเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวมาตลอด และผมอยากบอกคุณว่า ผมขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่ทำให้คุณต้องเผชิญตามลำพัง สุชาดานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ ทุกสิ่งมันผ่านมานานแล้วค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดอะไรหรือขอโทษอะไรหรอก ฉันผ่านมาได้ด้วยดี ชานนท์รู้สึกถึงกำแพงที่เธอสร้างขึ้น แต่เขายังคงพยายาม แต่ผมเป็นพ่อของเขา ผมรู้สึกว่าผมควรทำอะไรสักอย่าง เพื่อชดเชยให้คุณและลูก ผมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา และในชีวิตของคุณอีกครั้ง สุชาดาส่ายหน้าเบาๆ พร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนแต่เยือกเย็น ชานนท์ คุณอย่ารู้สึกผิดกับสิ่งที่คุณไม่ได้ตั้งใจ เราทั้งคู่ต่างก็เลือกทางเดินของเรา และตอนนั้นฉันก็มีชีวิตที่สงบสุข ลูกของฉัน ไม่สิ ลูกของเรา เขาโตมาอย่างแข็งแกร่ง ฉันไม่อยากให้เขาเติบโตมาโดยมีความสับสน จากการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากจะนำมา ชานนท์ฟังด้วยความรู้สึกเจ็บปวด เขารู้ว่าความรู้สึกของเขามิอาจเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่เขายังคงพูดต่อ ผมแค่รู้สึกว่าผมผิดพลาดมากไป ผมทิ้งคุณในวันที่คุณต้องการผมมากที่สุด ผมรู้แล้วว่าแม่ของผมเป็นคนจัดฉากทุกอย่าง ผมเสียใจที่เชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อ สุชาดามองเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยนแต่มีความมั่นคง คุณชานนท์ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เราได้เรียนรู้ ฉันให้อภัยคุณนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ชานนท์ก้มหน้ารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เกิดจากการสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิต ผมเข้าใจครับ แต่ผมยังอยู่ตรงนี้ ผมจะคอยดูแลคุณและลูกเท่าที่ผมสามารถทำได้ ผมขอแค่โอกาสให้ผมได้ทำอะไรเพื่อคุณบ้าง ไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ สุชาดาเงียบไปสักพักก่อนจะพยักหน้าอย่างเข้าใจ ถ้าคุณต้องการจริงๆ ฉันจะไม่ห้าม แต่เราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เพื่อให้ลูกเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจ ชานนท์พยักหน้า เขารู้ว่าเขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรมากกว่านี้ แต่เพียงแค่ได้อยู่ใกล้ชิดเธอและลูกในฐานะที่เธอยอมรับ เขาก็พอใจ หลังจากที่ได้พบกับสุชาดาอีกครั้ง ชานนท์เริ่มพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเยียวยาบาดแผลที่เคยสร้างไว้ เขาใช้เวลาอยู่กับลูกชายตัวน้อยของเขาเมื่อมีโอกาส และพยายามแสดงให้สุชาดาเห็นว่าเขาเป็นพ่อที่ใส่ใจและรับผิดชอบ แม้ว่าเธอจะไม่ได้เปิดใจรับเขาในฐานะคู่รักอีกแล้ว เย็นวันหนึ่ง หลังจากที่พาลูกชายไปสวนสาธารณะ ชานนท์กลับมาส่งลูกชายที่บ้านสุชาดา เขายืนลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้น สุชาดา ผมขอโทษอีกครั้งสำหรับทุกสิ่งที่ผมทำให้คุณเจ็บปวด ผมรู้ว่ามันอาจจะสายไป แต่ผมแค่อยากทำให้คุณรู้ว่าผมเปลี่ยนไปแล้ว สุชาดายิ้มบางๆ แม้จะมีความอ่อนโยนในแววตา แต่เธอก็ยังคงมั่นคง ชานนท์ ฉันขอบคุณที่คุณพยายามทำหน้าที่พ่อให้ลูก แต่ฉันก็รู้ว่าคุณตั้งใจดีจริงๆ แต่มันไม่ง่ายสำหรับฉันที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวและเข้มแข็งเพื่อลูก ชานนท์พยักหน้าและยิ้มเศร้าๆ ผมเข้าใจครับ ผมไม่เคยคาดหวังว่าคุณต้องให้อภัยผมทั้งหมด หรือรับกลับมาเป็นฐานะเดิม แค่ได้อยู่ข้างคุณและลูกแบบนี้ ผมก็พอใจแล้ว ผมจะทำทุกอย่างเพื่อเป็นพ่อที่ดี แม้ว่าคุณจะไม่ยอมรับผมกลับมา สุชาดามองเขาอย่างอ่อนโยน ฉันไม่โกรธคุณแล้วนะคะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ ฉันหวังว่าคุณจะพบทางชีวิตที่สงบสุขและมีความสุขได้ในที่สุดค่ะ ชานนท์ยิ้มและพยักหน้า ขอบคุณครับสุชาดา ผมจะเคารพการตัดสินใจของคุณ และขอสัญญาว่าผมจะอยู่เคียงข้างในฐานะพ่อของลูก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่ทำให้คุณต้องแบกรับอะไรคนเดียวอีก ทั้งสองยืนมองกันด้วยความเข้าใจ สุชาดารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของชานนท์ แต่เธอก็ยังเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนที่ดีต่อกัน เพื่อให้ลูกชายของพวกเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่มั่นคง เวลาผ่านไป สุชาดาเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวชานนท์ ความจริงใจและความพยายามของเขาที่ทุ่มเทให้กับการเป็นพ่อที่ดีทำให้เธอเริ่มคลายความเย็นชาในใจทีละน้อย วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสามคนอยู่ด้วยกันที่สวนสาธารณะ ลูกชายของพวกเขาวิ่งเล่นอย่างกันสนุกสนาน ชานนท์และสุชาดานั่งมองเขาด้วยรอยยิ้ม ฉันต้องยอมรับค่ะ คุณชานนท์ คุณเปลี่ยนไปจริงๆ สุชาดาพูดขึ้นเบาๆพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น ชานนท์หันมามองเธอด้วยความซาบซึ้ง ขอบคุณนะสุชาดาที่ให้โอกาสผมได้พิสูจน์ตัวเอง ผมรู้ว่าผมพลาดไปมาก แต่ผมจะไม่ทำผิดซ้ำอีก สุชาดาพยักหน้าเบาๆ และพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ฉันก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ครั้งนี้ในฐานะเพื่อนร่วมทางที่เข้าใจกัน ฉันหวังว่าเราจะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน เพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้ลูก ชานนท์ยิ้มและจับมือเธอเบาๆ ผมสัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อคุณและลูก ขอบคุณจริงๆ ที่ให้โอกาสผมได้อยู่ในชีวิตของคุณทั้งสองคน ทั้งคู่ยิ้มให้กันด้วยความเข้าใจและเคารพ ความสัมพันธ์ใหม่ที่พวกเขาสร้างขึ้นไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เธอมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกชาย นำไปสู่ชีวิตที่สงบสุขและเติมเต็มด้วยความรักที่แท้จริง